สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิว LD ของ Arciela นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับคลิป Arciela เนี่ยผมมีคลิปเก่าที่เป็นสอนใช้ Arciela อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอันนั้นมันก็เป็นอันเก่าไปแล้วนะฮะ ตอนนี้แม่นางได้ LD แล้วเนี่ยก็เลย ผมมาทำใหม่แบบละเอียดนะครับ ซึ่งคลิปอันนั้นเนี่ยผม น่าจะทำได้ละเอียดไม่พอนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะมาแก้ไขที่คลิปนี้นะครับ ที่ว่าจะเอาให้แบบละเอียดยิบเลยนะฮะ ก็อันดับแรกก็มาดูกันที่ AF นะครับ สำหรับ AF เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับBoost นะครับ ซึ่ง Boost เนี่ย จะได้ Int Brave กับ Max Brave เนี่ย 5%นะครับ ใส่ 3 อันก็ได้ 15% ซึ่งตัว Int Brave เนี่ยจะมีผลต่อการเด้ง Brave ของตัว Arciela นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้ขยาย Max Brave ล้วนๆเนี่ยก็ ทำ2ชุดก็ได้นะครับ คือ Attack 108 คู่ Boost 1ชุด แล้วก็ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 อีก 1 ชุดนะครับ เอาไว้เผื่อปรับใช้ตามที่เพื่อนๆต้องการนะฮะ สำหรับตัวแม่นางเนี่ย การโจมตีทุกอย่างเป็นการโจมตีด้วยเวทมนต์หมดเลยนะครับ สำหรับ summon อสูรที่เน้นเป็นพิเศษก็คือ บาฮามุตนะครับ สำหรับบาฮามุตเนี่ย อันที่เน้นก็คือเพิ่ม damage เวท 10% นะครับอันนั้นนะฮะ นอกนั้นอย่างอื่นก็เหมือนตัวปกติได้เลยนะครับ สำหรับคลิปรีวิว Arciela วันนี้เนี่ยรับรองว่าละเอียดกว่าอันแรกแน่นอนครับ ทีนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่า แม่นาง Arciela เนี่ย เริ่มเกมมาเนี่ย ตี Brave กับตีเลือดจะยังไม่เป็นโหมดไหนนะครับ ก็คือยังเป็นสีฟ้าอยู่นะฮะ ส่วนตัว buff เนี่ยก็จะมีแค่ buff จากskill EX นะครับ ผมจะขอเรียกชื่อ buff ย่อๆเป็นตัว H นะฮะ ซึ่ง buff จาก skill 1เนี่ยจะเป็นตัว A นะครับ แล้วก็ buff จาก skill 2เนี่ยจะเป็นตัว D นะฮะ สำหรับ turn แรกเนี่ยแม่นางจะใช้ skill ฟรีแล้วก็ turn ฟรีนะฮะ เรามาเริ่มกันที่โหมด skill 1กันก่อนนะครับ ซึ่ง ความสามารถของ skill 1เนี่ย โจมตีมอนเป้าหมู่ 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ damage หาร ความสามารถที่เพิ่มมาอีกก็คือ ลบ buff monster ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่ามอนจะมี buff ทั้งหมด 6 อันบนหัว skill 1ก็สามารถลบ buff มอน ทั้ง 6 ช่องบนหัวบอสได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นการลบ buff แบบหมู่นะครับ อันที่2นะครับก็คือ เติมเลือด 40% นะครับของ damage ที่ทำได้ แต่ไม่เกิน 40% ของ Max HP นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะได้รับ buff ตัว A ที่ขึ้นเมื่อกี้นะครับ นี่นะฮะ เด้ง Brave เด้งเลือดให้กับปาร์ตี้นะฮะ แล้วก็ได้รับ buff อันนี้นะครับ ตัว A นี้นะครับ แล้วก็มีตัวอันนี้นะฮะ Flash Cash อีกอันหนึ่งนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงโหมด skill หนึ่งกันก่อนนะครับ อ๋อ ก่อนที่จะเริ่มอันนั้นนะฮะ เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ สำหรับแม่นางอาเชล่าเนี่ย จะมี debuff Attack Down ที่มันจะไม่ขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ พวกรายละเอียดจากตรงนี้เนี่ย จะไม่ขึ้นโชว์ว่าเราจะแปะ debuff ลด Attack Down ให้กับ monster นะครับ แต่ทุกๆการโจมตีทุกๆการเลือก command ของเราเนี่ย ถ้าเราเลือก monster ตัวไหน monster ตัวนั้นเนี่ย จะโดนเพิ่ม debuff Attack Down เพิ่มไปอีกหนึ่งช่องนะครับ อย่างอันนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูถึงตี Brave ของโหมด skill 1กันนะฮะ ซึ่งการตี Brave เนี่ยจะตี Brave 2 hit นะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้ แล้วก็แปะ debuff เนี่ย Attack Down ให้กับเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้มอนบอส B เนี่ยไม่มี debuff Attack Down นะฮะ เราก็เลือกตัวบอส B แล้วก็โจมตีได้เลย นี่นะฮะ หลังจากที่เราโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ตัวบอส B ก็จะโดนแปะ debuff Attack Down แต่ว่าสังเกตไหมครับว่าใน command ตรงนี้เนี่ย มันไม่ขึ้นว่าแปะ debuff Attack Down ให้กับ monster ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเกมหรือเปล่านะครับ ที่มันไม่แสดงรายละเอียดในตัว command ที่เราต้องกดค้างแล้วเพื่อดูรายละเอียดแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ command ตีเลือดนะครับ ซึ่ง command ตีเลือดเนี่ย จะโจมตี monster ทั้งหมด 3 ฮิตนะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้อย่างมากนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย monster ที่เราเลือกเป็นเป้าหมายเนี่ย จะได้รับ debuff Attack Down เช่นกันนะฮะสำหรับ command ตีเลือดเนี่ย ของโหมด1เนี่ย จะโจมตีเป็นเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยไม่ออกข้างนะครับ ทีนี้ต่อมาเราก็มาดู skill 2กันนะครับ ซึ่งความสามารถของ skill 2เนี่ย โจมตีเป้าหมู่ 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ damage splash ข้าง 50% แปะ debuff ลด max Brave กับ speed down ให้กับ monster นะครับ แล้วก็ debuff ลด max Brave กับ speed down เนี่ยอยู่ในช่องเดียวกันนะครับ แล้วก็มี debuff เทพอีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือห้ามบอสตีเลือดนะฮะ ถ้าเกิด บอสเนี่ยมี debuff ห้ามตีเลือดอยู่ แล้วตัวบอสจะตีเลือดเราเนี่ย ตัวบอสจะตีไม่ได้นะครับ จะยืนเฉยๆนะครับ หลังจากที่เราใช้ skill 2แล้วเนี่ย เราจะได้ buff ตัว D นะครับ แล้วก็จะยกเลิก buff จาก skill 1ก็คือ buff ตัว A นะครับ ก็จะยกเลิกไปนะฮะ นี่นะฮะอันสุดท้ายอันนี้คือ buff จาก skill 2นะฮะคือ buff ตัว D ส่วน buff ตัว A เนี่ยก็โดนยกเลิกไปเนื่องจากเรากด buff ตัว skill 2นะซึ่งความสามารถที่ผมดูแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ แทบจะเหมือนกันด้วยซ้ำ ก็เป็นไปได้ว่า buff ประจำตัวของ Arciela เนี่ย จะไม่มีวันหมดนะครับ เนื่องจาก skill 1กับ skill 2เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ debuff ที่เรากดใช้ skill 2เมื่อกี้ก่อนนะครับ ส่วนอันที่ 2 อันนี้เนี่ยก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ debuff ลด max Brave กับลด speed เนี่ยอยู่ในอันเดียวกันนะฮะอันนี้นะฮะแล้วก็อันที่ 3 อันนี้เนี่ยเป็นการปิดกั้นการตีเลือดของบอสนะฮะทำให้บอสยืนง่อยๆ ถ้าเกิดเกจ ulti ของบอสเต็มเนี่ยแล้วเราแปะ debuff skill 2ให้บอสไปเนี่ย บอสจะอยู่เฉยๆ จนกว่า debuff นี้จะหมดนะครับ นั่นก็คือบอสจะเป็นกระสอบทรายให้เรานะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตีเลือดกับตี Brave ของโหมด skill 2นะฮะ ซึ่งตี Brave เนี่ยจะตี Brave 2 hit นะครับ แล้วก็แปะ debuff Attack Down เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ debuff ลด Max Brave กับลด Speed Down เช่นเดิมนะครับ ทำให้เราไม่จำเป็นต้องกด skill 2บ่อยๆ เพื่อที่จะเลี้ยง debuff อันนี้ต่อไปนะฮะ เราสามารถ กด skill 2แค่ครั้งเดียวแล้วก็กดตี Brave ได้เลยนะฮะทำให้ debuff นี้เนี่ยยังอยู่ยาวนานนะฮะ นี่นะฮะ จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันถึง skill EX นะฮะ เดี๋ยวผมต้องเร่งเกรด EX ก่อนนะครับ ต้องกด skill อีกทีนึงฮะ เกรดจะเต็มพอดี ทีนี้เราก็มาดูกันถึงสกิล EX นะครับ ซึ่งสกิล EX เนี่ยจะเติม Brave และก็เติมเลือดให้กับทุกคนในปาร์ตี้นะครับ ส่วนเรื่อง damage เนี่ยจะโจมตีเป็นเป้าหมู่ทั้งหมด 8 ฮิตนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยหารหมดเลยนะครับ แล้วก็จะได้รับ buff ที่ผมบอกไปตอนแรกครับ นั่นคือ buff ตัว H นะฮะ นี่นะเด้งเลือดก่อนนะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วถึงจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ นี่นะครับ ช่องที่ 2 อันนี้นะครับ นี่คือ buff จากท่า EX นะครับ อันนี้นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่สกิล 65 นะครับ ซึ่งสกิล 65 เนี่ย จะเติมสกิล 1 และสกิล 2 เนี่ยอย่างละ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ เพิ่ม Attack ให้กับปาร์ตี้เนี่ยทั้งหมด 9 turn นะครับ นี่นะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึงสกิล LD นะครับ ซึ่งสกิล LD เนี่ยจะตี Brave หมู่ 8 hit นะครับ ส่วน damage เนี่ยไม่หารนะครับ แล้วก็จะแปะ debuff อันใหม่เนี่ยให้กับ monster 4 turn ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่า debuff จากสกิล LD เนี่ยคืออะไรนะฮะ อันสุดท้ายอันนี้นะครับนี่คือ debuff ที่มาจากสกิล LD ของตัว Arciela นะครับ ซึ่งความสามารถเนี่ยอันแรกเลยนะครับ จะเพิ่ม HP Damage ให้กับตัว Arciela เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นจะไม่มีผลนะครับ จะไม่เหมือนกับตัว Cecil Dark Knight นะฮะที่ debuff ของ Cecil Dark Knight เนี่ย ทำให้คนอื่นโจมตี HP Damage เพิ่มขึ้น 20% แต่ว่าอันนี้เนี่ยให้เฉพาะแค่ตัว Arciela เท่านั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ Arciela เป็น Core LD เนี่ย แล้วเรากด ตัว Ability LD มาก่อนเนี่ย debuff ที่แปะกับ monster เนี่ยจะไม่มีผลกับปาร์ตี้ปัจจุบันตอนนั้นนะฮะ เพราะว่าไม่ใช่ Arciela เป็นตัวโจมตีนะครับ ส่วนอันที่2ครับ ก็เท่าที่ผมแปลมาเนี่ย มันเป็นการห้ามบอสเนี่ยฟื้นฟู Brave นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ หลังจากที่เรากดใช้สกิล LD แล้วเนี่ย มันจะเติมสกิล2 1 ครั้งนะครับ เท่ากับว่าสกิล2เนี่ย เราจะใช้ได้ทั้งหมด 9 ครั้งนะครับ ซึ่ง 9 ครั้งแล้วมาคูณ 2 จาก debuff ห้ามตีเลือดเนี่ยก็เท่ากับว่าได้ทั้งหมด 18 turn นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตัว debuff จาก skill 2เนี่ยอาจจะไม่ค่อยพอใช้นะฮะแต่ว่าหลังจากที่การมาของ LD เนี่ย เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่รวมกับตัว skill 65 ด้วยเนี่ยเท่ากับว่าเราใช้ skill 2ได้ทั้งหมด 10 ครั้งเลยนะครับ debuff นี้ถือว่าเป็น debuff เทพเลยนะครับ ซึ่งค่ายเหลี่ยมก็เห็นจุดนี้นะครับ ก็เลยทำบอสบางตัวเนี่ย ให้มีการป้องกัน debuff ห้ามตีเลือดนะครับ อย่างนี้นะฮะบอสจะตีออเราแล้วตีไม่ได้นะครับ เพราะว่าติด debuff ห้ามตีเลือดอยู่นะฮะ มาดูบอส A กันอีกทีหนึ่งนะครับ รอบนี้บอส A โจมตีธรรมดานะก็เลยโจมตีได้ เนื่องจากตัวบอสไม่มี Brave นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอสมี Brave เมื่อกี้เนี่ย แล้วเป็นสีแบบนี้นะฮะบอสก็จะยืนง่อยๆให้เราโจมตีนะครับ เพราะว่ามันโดน debuff ห้ามโจมตีเลือดอยู่นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงความน่าหาของตัวแม่นางอาเชล่านะครับ ก็ ถ้าเกิดเป็นมือใหม่เนี่ย ในอนาคตอีกแค่ไม่กี่เดือนเนี่ย ตัวเคฟกาเนี่ยจะได้ ปลดเลเวล 80 นะครับ แล้วก็ได้ LD board ด้วย ความสามารถของเคฟกาก็จะคล้ายๆกับตัวแม่นางอาเชล่านะครับ ก็คือมี debuff ห้ามตีเลือดจาก skill 1 2 turn เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของเคฟกาเนี่ยจะดีหน่อยตรงที่ว่าหลังจากที่เรากด skill 1แล้วเนี่ย debuff มันจะเป็น debuff ธรรมดาไม่ใช่กรอบขาวนะครับ แต่ว่าจะทำให้เป็นกรอบขาวได้ด้วยการกด skill LD นะฮะ ซึ่งก็คือถ้าเกิดบอสเนี่ย buff เหมือนกับตัวนี้เนี่ย แปลว่า debuff ห้ามตีเลือดของอาเซล่าจะโดนดันทิ้งหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นกรอบขาว แต่ว่าตัวเคฟกาเนี่ยเป็นกรอบขาวจะทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถดัน debuff ทิ้งได้นะฮะ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างอาเซล่ากับตัวเคฟกานะครับ แต่ว่า เคฟกาเนี่ยเป็นสาย debuff ล้วนๆ damage debuff เลยนะฮะ ทำให้ตัวแม่นางอาเชล่าเนี่ยมีภาษีดีกว่าตรงที่ว่าสามารถเติม Brave ให้กับปาร์ตี้ได้ แล้วก็เติมเลือดให้กับปาร์ตี้ได้นะครับ ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ยังไม่มีตัว sup เลยนะฮะหรือว่ามีตัว sup น้อยเนี่ย แล้ว กดหาไปแล้วเนี่ยแล้วได้ LD ของตัวแม่นางอาเซล่าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังไงก็เอาแม่นางอาเซล่าเนี่ยไปใช้ในหอคอยห้ามใช้ตัวซ้ำได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวแม่นางนะครับ ซึ่งตัวเคฟกาเองก็ใช้ลงหอคอยห้ามใช้ตัวซ้ำได้เช่นกันนะครับ แต่ว่า ในยุคลูฟิเนียเนี่ย ยังไงเราก็ต้องจัดทีม 3 ตัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ตัวละครมันเกื้อหนุนกันนะครับ การที่แม่นางอาเชล่าอยู่ในทีมเนี่ยทำให้เราลดบทบาท เราไม่ต้องเอาตัว sup อีกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาในทีมนะฮะ ก็กลายเป็นว่าเราอาจจะใช้แค่แม่นางอาเชล่าเป็นตัว sup ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ อีก 2 ตัวเป็นตัว damage แล้วแต่ว่าเราจะเลือกว่าเอาตัวไหนมานะครับ ก็ประมาณอย่างนั้น ส่วนแม่นางอาเชล่าเนี่ยจะกินช่อง debuff ก็แน่นอนนะครับ กิน debuff แน่นอนประมาณ 3-4 ช่องนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้กด skill 2นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดูว่าถ้าเกิดเรากด skill 2แล้วเนี่ย ตัวแม่นางจะกิน debuff ไปทั้งหมดกี่ช่องนะฮะ สิริรวมแล้วเนี่ยตัวแม่นางอาเชล่าจะกิน debuff ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ซึ่งจะเหลือไว้อีก 2 ช่องให้ตัวอื่น ก็เช่น แจ็คนะครับ คอ LD แจ็คเพื่อที่ว่าจะแปะ debuff ลด def 50% ให้กับ monster นะครับ ซึ่งจะดีกว่าเคฟกาตรงที่ว่ายังมีช่องให้กับตัวอื่นนะครับ แต่เคฟกาเนี่ยคือเอาคนเดียวเต็มๆเลยนะฮะ สำหรับแม่นางอาเชล่าก็ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลอง วิเคราะห์กันดูนะครับว่าตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยอยากจะได้ตัวแม่นางอาเชล่าเข้ามาอยู่ในทีมหรือเปล่า ต้องการ sup ไหม แล้วก็ ไอตัว skill 2เนี่ย ถ้าเกิดตัวผู้เล่นใหม่เนี่ยยังผ่านด่านลูฟิเนียของด่านเก่าๆยังไม่หมดเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวอาเชล่าไปใช้ได้นะครับ ซึ่งเวลาบอสจะตีเลือดเนี่ยเราก็ใช้ skill 2ไปเพื่อปิดกั้นการโจมตีนะครับ ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย มีตัวเพื่อเอาไว้ผ่านด่านเก่าๆได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในอีกหนึ่งมุมมองของผมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมี มุมมองไหนที่แตกต่างกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ บอกผมได้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งการคอมเมนต์ ข้อมูลซึ่งกันและกันเนี่ย มันก็จะมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่แน่นอนนะครับ มันจะทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองได้นะครับว่า ตัวนี้เราควรจะกดมาใช้งานดีไหมนะครับ จะได้ไม่ต้องมีคำถามนะครับว่าพี่ครับตัวนี้ควรกดไหมครับ แอดครับตัวนี้ กดแล้วดีไหมครับ ประมาณอย่างนั้นนะครับ สำหรับการรีวิวแม่นางอาเชล่าแบบละเอียดยิบเนี่ยก็คงมีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดมี ข้อมูลตรงไหนเนี่ยที่ผมบอกผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ อยากให้เพื่อนๆที่รู้ข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้แก้ไข ตัว เรียกว่าอย่างเดียวเป็นตัวรายละเอียด ของคลิปนะฮะจะได้รู้ว่าคลิปนี้มีข้อมูลที่ถูกต้องหรือว่ามีข้อมูลที่ ผิดไหมประมาณนั้นนะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับกดไลค์ผมนะครับแล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิว LD แม่นาง Arciela ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ